ยามบอกว่าไม่เรียกโบอะ โบก็เลยโบคืออะไรเขาบอกว่ามันคือ
โบ
<laughs> ลองโหลดมาปรากฏว่าอีแอปนั้นน่ะเรียกได้แต่ Grab กับ LINE MAN เรียกไม่ได้เลย
จริงว่ะ
เออ
นี่มึงสปอนเซอร์แอบเข้าหรือเปล่าเนี่ย
กูไม่ได้สปอนเซอร์ไม่ได้สปอนเซอร์ แล้วอะไรรู้ไหม เขากลัวว่าตอนกลับอ่ะเขาจะเรียกไม่ได้แล้วมันไม่ทันเวลาเพราะเขาไปถึงก็5 โมงเย็นแล้ว มันเหลือเวลาอีกชั่วโมงหนึ่งที่เธอจะกลับบ้านเขาก็เลยจ้างพี่เขาอ่ะรอ300กูเสียค่ามอเตอร์ไซค์เป็น300จากบ้านไปเมกะบางนาให้พี่เขารอชั่วโมงหนึ่ง
เออ ชอบแบบมึงมีความพยายามดีอะปกติไม่ได้ทำคนทำอะไรอย่างงี้ เซอร์ไพรส์จริงนะ
ฮะ
เหลืออันนี้เหลือเหนือความคาดหมาย
เหรอ
ที่สุดในชีวิตละ
โอ้โห <laughs> เพราะปกติอะไรเขาไม่เคยออกจากบ้าน มาแล้ว พร้อมเป่าเค้ก
เธอต้องจุดให้ดิ
เออจะไปเป็นไฟ Happy birthday to you ร้องด้วยดิร้องคนเดียวเหงา Happy birthday to you <laughs> Happy birthday Happy birthday
แอร์แอร์แอร์
Happy birthday to you
ขอบคุณครับ
ขอให้พี่แบงค์สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็งานเข้าเยอะๆ เฮงๆ ปังๆ คนที่น่ารักดูแลน้องซี ไปยันแก่ยันเฒ่านะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอให้ที่รักมีความสุขเช่นกัน
เอาขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอบคุณนะคะ support ตลอดมา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เร็ว เร็วบอกเลย เย้
ขอบคุณครับอันนี้ยังใช้ได้อยู่ไหมเนี่ย
ใช้ได้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะชอบจริง
ทำไมอ่ะ
ความพยายามมึงเนี่ย
<laughs>
Happy Birthday ที่บ้านนี้ไปแล้วแต่ว่าเสียใจ
ใช่อันนี้คือครั้งแรกของวันเกิดเธอ
ที่ Happy Birthday ที่บ้านนี้
มีของขวัญให้เธอด้วย
ให้เขาถ่าย
ทายมา
bath bomb ยูนิคอร์น
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่
อยู่ในร้านนี้เหรอวะอันนี้ของขวัญจริงๆใช่ไหม
ของขวัญจริงๆ ไม่มีอย่างอื่น
อันนี้ปั่น
ไม่ปั่นอันเนี้ยคือของจริง
ที่บอกนะสบู่เยอะๆอะ
ลองเปิดดู
สบู่รักสบู่นกแก้ว
แกะเลย แกะเลย แกะเลย
เอาจริงวะ
แกะเลย แป๊บนึงเธออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกล้องมันเห็นไหมเนี่ย ก็ต้องลองดู
นี่มัน bath bomb ไหมเนี่ย เนี่ย
ใช่
เฮ้ย bath bomb ออโรร่า เฮ้ยได้ทองอ่ะ เอ้ยพรุ่งนี้มันเกิดไปดีเดี๋ยวเอาไปขาย เฮ้ยไม่ใช่เราจริง
คิดจริงใช่ไหม เตรียมแล้วลงรับจำนำบาสบอก
bath bomb หมดเลยเหรอ เดี๋ยวมี bath bomb รูปเมฆ นี่ให้เขาใช้
เขาใช้ด้วย
อันนี้ชอบอันนี้ เป็น rainbow นี่ไง เป็น rainbow สี่ลูกเลยเหรอ สีฟ้า
นี่อีกลูกหนึ่ง
หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วจ้า
มีอีก5 บาทไหม หมดแล้วเหรอ อ่ะ อันนี้เอาไปให้
1 บาทอันทางจริง
อันนี้ทองจริงนะ จริงดิอุ้ยขอบคุณนะคะ
จริง <laughs>